สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคนสิตำบักหุ่งพี่น้องนี่บักหุ่ง แกะใส่กับกระถินแล้วสิมาตำบักหุ่งกิน เที่ยงเนาะดาเนาะ ใส่ไปเลยบักพริกนี่พี่น้อง
อืม มันใกล้เคียงแล้วครับ
บ่ต้องห่วงเผ็ดพี่น้อง ดากินได้เสมอ <laughs> อ่ะตำเลย มาใส่ผักเทียมนำ ตำผักเทียม
ข้าวปุ้นใส่ถ้วยให้ร้านมันต่างหากน้องพอน
ใส่ผักเทียมพี่น้อง จะได้มีกลิ่นรสร้อนๆออกมา อืมดอนออกซ้ำ ใส่แป้งนัว ใส่น้ำตาล มีดบาดา ปาดมะนาวใส่กับมะเล่นพี่น้อง มะนาวกับมะเล่นพี่น้อง พี่น้องจ๋า บีบมะนาวลงเลยจ้ะพี่น้อง อืมงาบลายอยู่เลยพี่น้อง สองเปียงพอพี่น้อง แล้วก็เขย่าขวดปลาแดกก่อนนะจ๊ะพี่น้อง
เอาไปไว้ให้พ่อมึงก่อนนะ
เราจะโลลงบน ใส่จองหนึ่งพอนะจ๊ะพี่น้อง หยวกกันเลย พอดีเลยจ้ะพี่น้องใส่บักหุ่งลงไปเลย หยวกกันเลยจ้ะพี่น้อง มายวกยวกกันเลย อือหือสีสันเป็นตาแซ่บเลย อืมได้แล้วจ้ะพี่น้อง แล้วละจ้ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนมาเด้อมากิน ตำหมักหุ่งกันพี่น้อง ดักแด้เก็บกับดามา ที่ถ่ายคลิปก่อนให้พี่น้องเห็นแล้วแหละที่ถ่ายคลิปก่อนให้พี่น้องเบิ่งกันละ มาเลยมามามาพี่น้อง แซ่บแซ่บ
แป๊บนึง
แซ่บนัวๆ เรื่อยๆลูก
นี่ไงของเจ้า
หยุดกิน กินกับมะกะทินพี่น้อง นัว
นัวบ่
สบายดีพี่น้องละ
เนื้อหมากระทิน
สบายดีพี่น้องละ
สบายดีแล้ว
เรียสบายดีพี่น้องหรือยัง อืม
กินกิน
มาเด้อมาเด้อกินตำบักหุ่ง มาลง สองคนเหมือนกับดาดาก็มาหาลิ้นน้ำแต่เท่าพุ่นละ อังรู้
ตำหงกับไล่สดบ่บ่ว่า ฮะ
มาไหม
ว่าไล่สดอีก เฮ้ย อ๋อมันจะแซ่บเลยเนาะ
ไม่ไหม
ได้ไหมมาไหม
ไปดำน้ำมันเรื่องอะไร
อืม
ไปดำช่วยหมูบ่หรือว่าดำ
น้ำใส่หมู
อืมแบบดำนาอยู่เพื่อนเด้อไปช่วยหมูเด้อ อืม ไปแล้วว่ะ
อยากไปชูปุ๋ย
ไปช่วยกันแล้วว่ะ
น้าใครบอก
ไปดำนา
น้าใคร
อยู่เพื่อนแหละ
เจ้ากับมีหน้าทำ
มี
ให้หนู
มีหน้าได้สิได้กินข้าว
นะ หัว
ว่าไม่กินกินเยอะจะก็ว่านั่นแม่ว่าโทรศัพท์นี่แม่
หมาบอกแท้
ใช่เลยพ่อจะไปใช่ ไปตลาดตอนนี้ยังบ่มาบ่
ยังเลย
อ๋อตัวผุดไปดูจะพาลูกชายแล้วเพิ่น เดินแซ่บกินเราได้บ่หน้าก็กินนำ
อืม
มันกินข้าวมาอิ่ม
ไปทำอะไรอ่ะ อยากกินข้าวไปนาเลย อยากกินข้าวไปนาเลย อยากกินข้าวไปนา
งาเห่ายังลูก
เส
งาตัวไหนโทร
อืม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  แล้วเขา
มาเด้อพี่น้องแต่แล้วก็จะเผาเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ น้องเวียมักกะปุ่นพี่น้อง
บายของมันนี่
ลูกกันดานะ
อืม
บายบาย
แซ่บบ่เบียร์
แค่
อากาศก็ดีผมว่ามีผมใหญ่ ม้าเห่าอย่างกระดกกระเดียค่ะ แต่บ่เวีย
พ่อน้อง
น้ำเพิ่นน่ะบ่เอามาบ่มีน้ำเลยไป
ตำนานาลุงแล้วแต่ว่านนี่พี่น้อง เก็บดักแด้มาด้าเป็นคนกวดดักแด้พี่น้อง พรเป็นคนตำหุ่ง
กับยามันหนัง
<laughs> ไอเบียไอเบียอันนี้นอนบังหนัง เออจะจบนะเจ้า
ให้เวียนอนเบิ่งหนัง
เจ้าสร้างว่าเนาะ บอกพี่น้องไอเบียก็นอนบังหนังเด้อพี่น้องเพิ่นบอก ครับ
เอามาชิมไม่ได้ใส่
ฮะ
มาใส่
อีหยังก่อน
มาใส่
อีหยัง
มาใส่
สาวบ่เข้าใจจะว่าบ่ขอด
มาใส่
มากระทินบ่
มาใส่
มาแต่ตลาด
มันก็เห็นเนาะ เอามาแต่ตลาด มันบ่มีในบ้านเฮาค่ะสนใจไปซื้ออยู่ตลาดพุ่น
ชื่ออะไรดิ
ซื้อตลาดเบิด
ชื่ออะไรดิ
กระปุ่นก็ไปซื้อมื้อเช้านี่กับ กับสาวดา สั่งถามพี่น้อง เพิ่นก็เลยไปเอามากระทินนำ เพิ่นเลยถามบ่เห็นมากระทินในต้น เลยเอาคนเดียวมากินเนาะ แซ่บเลย นัวๆ
แซ่บตัวนี้
ดักแด้เก็บอยู่หลังบ้าน
แซ่บตำหูแซ่บแซ่บ
ไหลงัวออกไปซอยพอเลยเห็นเนาะดา
เว็บมันหนึ่งของต้น
เก็บมันต้น ผักสลัดมันอ่อน ผักสลัดล่างไปสองหมัดเลยบ่ ยี่สิบบาทซื้อผักสลัดพี่น้อง ซื้อมากระถินละสิบบาท กระถินแก่กับกระถินอ่อน ข้าวปุ้นก็ยี่สิบห้าบาท ขนมจีน ครับ เว้ย นัวดักแด่ ใกล้แต่เห็นเขาไปเห็นเป็นนั่นแม่กระเบื้อเบิ้นเนาะ ดา
อืม
อืม จับ กินดีๆลูก
อืม
อืม
อืม อืมว่าไปแต่อยู่หรอก 对到。
เผ็ดพี่น้อง
ไม่ได้จับ
ไปเอาน้ำของเจ้ามาไปในตู้เย็นนะไป ไปไป
ไม่ได้จับ
ไปแม่เขาไปเอา
กระแพบมากๆพี่น้อง ตีนน้องเวียกะ เจ็บตีนเพิ่น น้าสาวไปดำนาเมื่อวานเนี่ย ไม่ไม่ทับตีน
ขยับไปนะ
มืออื่นก่อนพาไป
อย่าไปใช้ อย่าไปใช้
ตัวใหญ่บอกเจ้าตัวใหญ่จะไปใช่ค่ะ
ไอ้ลูกปืน
กระปุ่นแก๊สใส่จานมาเลยบอก
กำ
มัน
ฮะ
แซ่บ
ภาษาใช่ไหม
เอาเด้อคลิปเนาะคลิปนี้กับสาวพรเนี่ยซีล่าพี่น้องเพื่อนสนิทเด้อพี่น้องเด้อ จะได้ก็ให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้คลิปต่อให้ให้พรเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง โอ้เพชรแฮง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องพรสาวลาวในเด้อพี่น้อง บ๊ายบายบ๊ายบายไปปิดกล้องเวีย <laughs> เพชรพี่น้อง